ไป casting ที่กรุงเทพนะครับ แล้วก็ได้มีโอกาสพาเข้าไปแข่งขันในรายการนะครับ แต่ที่นี่ก็เข้าไปแข่งในรายการก็เหวินก็แข่งเสร็จปั๊บเหวินก็เจอโปรดิวเซอร์ของค่ายเพลงค่ายหนึ่งนะครับขออนุญาตเอ่ยนามก็คือค่ายเพลงอ่าลายไทยอินดี้นะครับ อยู่ที่ร้อยเอ็ดนะครับผม
ก็คือเฮีย
ครับอาจารย์โจอาจารย์โจเป็นคนส่วนเหมือนว่า บักลาสนใจอยากเฮ็ดเพลงบ่พอดีอาจารย์เฮ็ดเพลงเสนอค่าย
เออ
ครับก็เลย เราก็เลยส่งเพลงมาให้เหวินทองนะครับ ส่งเพลงให้ท่องประมาณ สองอาทิตย์
ค่ายค่ายลายไทยนี่คือของเฮียช้าง
ของเฮียช้างครับผมของเฮียช้าง
ต้องขอบคุณเฮียช้างนะที่ให้โอกาสเนาะ
ต้องขอบขอบพระคุณเฮียช้างที่ให้โอกาสเหวินนะครับ และทีนี้ก็ให้เพลงมาท่องสองอาทิตย์คนก็เลยส่งส่งเพลงกลับไปก็เออเข้าห้องอัดได้เด้นี่ เสียงพ่อได้อยู่ เออพ่อพ่อไปได้อยู่เด้ลองเบิ่งบอลองเข้าห้องอัดเบิ่งบอก็เลย
เออ
ก็เลยไปเข้าห้องอัดครับ ทีนี้มันก็ไม่มีทุนหรอก แต่พอนี้ทีดีทีนี้เหมือนมีรุ่นพี่คนหนึ่งที่เอ่อเป็น อาจารย์ที่เพิ่น มาเรียนปอโทอยู่มหาลัยราชภัฏอุดรเป็นอ้ายฮักน้องฮักกัน เพิ่นก็เลยเอ้ยมาห้องอัดหมู่อ้ายที่ล่ะอ้ายเอาน้ำพันเดียว ครับ ไปเข้าห้องอัดก็ พี่เขาช่วยนะครับผมแล้วก็คือถือว่าจ่ายแต่ค่าห้องอัดแต่ค่าค่า produce ค่า mix ค่านู้นนั่นนี่คือเขาไม่เอา เพราะว่าเขาช่วยเหลือนะครับ ก็เลยทำทำ demo เสร็จ ทำ demo เสร็จก็คือส่งไปเสนอผู้ใหญ่นะครับผมแล้วก็ทีนี้เหมือนก็มีชื่ออยู่ในรายการพิจารณานะครับ ที่จะเข้าไปอยู่ในค่ายนะครับ แล้วทีนี้ก็ อ่าอันนี้ว่าว่าไดเบิร์ดบอ
ก็รู้
ว่าได้ว่าไดเบิร์ดบอครับ
ก็บอกที่ไปที่มาความจริงนี่ล่ะ
ก็ ก็ที่ไปที่มาก็อย่างนั้นนะครับ ก็คือทีนี้
หมายถึงว่าผู้ผู้มีพระคุณผู้ที่เฮาหูมาอยู่แล้วว่าเออไปจังไหนมาจังไหนจริงๆ
ใช่ นะครับ ทีนี้ก็ที่ Topline Music นะครับเขามีโปรเจกต์ก็คือ สามสิบสาม ปี Topline นะครับผมเป็น สามสิบสาม ปี Topline ที่ on tour เมื่อ สอง ปีที่แล้วนะครับ ทีนี้เฮียช้างนะครับ เจ้านายที่เขารอรับเหวินพิจารณาเนี่ยเขาก็ ถามว่าเหวิน มีค่ายหรือยังยังทำเพลงอยู่ไหมนะครับ ถ้ายังไม่มีเดี๋ยวเฮียจะเสนอผู้ใหญ่ให้ ก็ผมก็เลยตามตามเฮียครับผมนะครับเฮียก็เลยพาไป ฝากที่ Topline Music นะครับ พาไปเซ็นที่ Topline Music นะครับเหวินก็ได้เซ็นสัญญากับ Topline นะครับ เป็นเวลา สามปีนะครับ ถ้านับปีนี้ก็คือปีที่สามนะครับผมนะครับ แล้วก็ทีนี้ก็ ผ่านไปก็คือโปรเจกต์นะครับ โปรเจกต์ของสามสามปี Topline เนี่ยคือผู้ใหญ่เขาเขายกไปแล้วก็คือไม่ได้ทำแล้วครับ ผู้ใหญ่ท่านก็เลย คืนสัญญาให้นะครับ เด็กสามเด็กอ่า new gen ทุกคนที่เซ็นไปเมื่อสามปีที่แล้วนะครับ
ทำงานเฮา
นะครับ ทีนี้ก็ก็ตกมาปีที่ ปีที่สามเนาะพี่หนุ่มเนาะเอานั่งตรงไหนดีเอาใหญ่อีกแล้วพี่น้อง
นั่งนั่ง มันค่อยแจ้งเพราะว่าไฟเห็นไปแล้ว
เอ้ย นะครับ
หันว่าไฟค่อยแจ้ง
นะครับ
เออ
โอเค
แจ้งบ่เห็นเห็นเลยนี่
แจ้งมาครับผม เอา
นี่เห็นมันพวกนี้เมื่อกี้มันมันไม่มีไหมข้างข้างๆไงไหม
ครับทีนี้พอพอปีพอปีที่สามเนี่ยเข้าเข้าสู่ปีที่สามนะครับก็ผมก็ไปทำงานเป็นเบื้องหลัง
อืม ง่ายๆโหลดพี่น้องว่าวงการเพลงน่ะมันมีจะมันมีห่วงเวลาหนึ่ง
ครับ ครับ ครับ
ที่มันซบเศร้าแล้วก็ มันไม่สามารถที่จะลงทุนได้เอาตรงๆโลดเป็นผมกับลงทุนเนี่ยเพราะว่าอย่าง
ครับ
คือ เอ่อยูทูบเบอร์มันมาแรง
ใช่ แมน
หมายถึงว่าจักสายอย่างเป็นสายอย่างสิอยู่อยู่เขาสิมา
มัน
มาลงทุนกับเพลงนี่มันยากอยู่
มันไม่คุ้มที่จะลงทุนนะครับอันนี้ผมเข้าใจผู้ใหญ่มากเลยครับ
เนี่ย การพี อาร์เนี่ยโอ้หมดเยอะนะแต่ทำ
ใช่ครับ
เอ็ม วี น่ะ
ทำเพลงเพลงหนึ่งก่อนจะปล่อยได้ก็หมดเป็นแสนๆนะครับ
เยอะหมดเยอะ
ปล่อยเพลงเสร็จก็ต้องมีค่า พี อาร์ ค่าประชาสัมพันธ์อะไรเยอะแยะก็คือศิลปินคนหนึ่งจะเป็นที่รู้จักได้ผมว่าหมดกันเป็นล้านนะครับ
เนี่ย ถูกต้อง
แม่นครับต้องมีอย่างต่ำหนึ่งล้านบาทนะครับถึงจะสามารถทำให้ศิลปินคนหนึ่งเป็นที่รู้จัก ระดับประเทศได้สามารถขายงานได้นะครับผมผมก็คิดว่ามันก็ยังไม่คุ้มที่จะ ผู้ใหญ่จะลงทุนนะครับอันนี้ก็เข้าใจนะครับผมผมก็เข้าใจผู้ใหญ่แล้วก็ ช่วงที่ผมไปทำเบื้องหลังนะครับช่วงที่ผมไปทำเบื้องหลังของของค่ายที่ผมเคยอยู่นะครับก็ เอาง่ายๆว่าเอาง่ายๆว่ามันเป็นค่ายเดียวที่อดีตอดีตวงเก่าของบอสของเราก็อยู่ที่นั่นนะครับก็คือ ขออนุญาตเรียกชื่อว่าวงแสงทองฟินแลนด์เนาะในในตอนนั้นนะครับผมไปแสดงที่ คอนเสิร์ตโคตรยักษ์นะครับอยู่ที่สมุทรปราการเนาะ สมุทรปราการดิตลาดล่อง
ไอ้บางบัวมันไม่ใช่สมุทรปราการนี่
ตลาดล่องมาซีเออ
อะไรนะ
ตลาดล่องมาซีเออสมุทรปราการมาครับ
บางประกงไม่ใช่เหรอ
บางประกงมาครับ
เออ
ฉะเชิงเทราป่ะครับเอ้าหรอ
ถ้าว่าถ้าว่างานคอนเสิร์ตยากนะ
สวัสดีครับ ไม่ไม่ไม่อันยักษ์ยักษ์ปีแรกอยู่บางประกง
เหรอ
ยักษ์ที่สองอยู่ลองมาซีเออสมุทรปราการ
อ๋อ เอาเอา
ครับอยู่หลังสุวรรณภูมิอ่ะ
อ่า
ครับ แล้วก็ เอ่อ บอสบิ๊กก็เลยถามช่วงนี้เธอมีเวลาไหมผมก็เลยบอกว่าโอ้มีพอมีครับบอสสำหรับพอดีว่า สีส่วนมาเฮ็ดงานเบื้องหลังเด้เออมานี่ล่ะเฮ็ดหลังบ้านขายของเล็กๆน้อยๆนี่ล่ะฉันจะเลิกเดินสายแล้วตอนแรกที่เศร้าเดินสายเด้บอสเพิ่นว่า
ตอนนั้นก็เลิกเดินสายนี่แหละ
ใช่ ฉันสิเศร้าเดินสายแล้วเออพอดีว่าฉันสิเฮ็ด
มันสิขายของอย่างเดียว
ของออนไลน์อยู่บ้านเธอสนใจมาเป็นแอดมินให้ฉันบอพ่อจะมีเวลาบอผมก็ช่วงนั้นผมก็เรียนเรียนเรื่องหลังบ้าน Facebook แล้วก็เรียนเรื่อง influ มาด้วยอยู่ผมก็มีความรู้คร่าวๆอยู่ก็เลย ก็มีเวลาครับเพราะว่าช่วงนั้นเหมือนพักอยู่อุบลบ้านบอสจะอยู่ยโสเนาะอุบลยโสบ่ไกลกันไงครับมันก็เลยเออว่างพอดีครับบอสก็โอเคครับเดี๋ยวยังไงผมเข้าไปคุยก่อนถ้ามีความเป็นไปได้ยังไงผมก็ จะจะเข้าไปช่วยเอาบอสบอกว่าไปส่งในเดอร์สนามบิน ได้ครับได้ครับ นะครับ แล้วผมก็เลย นะครับได้เข้ามา ช่วยงานบอสบิ๊กนะครับหลังจากที่เพลงหอยใจบั้งไฟแสนมีกระแสนะครับในช่วงนั้นนะครับเนาะช่วงที่ห้อยใจบั้งไฟแสน fever ผมก็เลยเข้ามาซอยงาน โดยบอสก็ให้ทำในตำแหน่งแอดมินเพจผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แล้วก็
ตัดต่อถ่ายคลิปไลฟ์สด
แอดมินเพจค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกใช่ครับตัดต่อคลิปถ่ายคลิปถ่ายคอนเทนต์แล้วก็ไลฟ์สดขายบัตรนู่นนั่นนี่แล้วก็ดูแลเบื้องหลังศิลปิน ช่วยบอสนะครับไม่ว่าจะเป็นช่วงนั้นก็คือน้องเพลงด้วย ครูชินจังซีแกมคอปเตอร์ด้วยนะครับในช่วงนั้นนะครับผม นะครับก็ก็ยาวมาจนถึงตอนนี้แหละครับผมแล้วก็ ในในส่วนเดิม ในส่วนเดิมของเหวินเนี่ยก็คือผู้ใหญ่ก็ได้คืนสัญญาให้เรียบร้อยแล้วเหวินถึงมาอยู่ที่นี่ได้ถึงจะสามารถมาเซ็นสัญญากับที่ใหม่ได้นะครับ นะครับก็กันยาวมาหอดทีละครับผมก็ก็ตามที่ทุกท่านเห็นตั้งแต่เริ่มทำเพจค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกมานั่นแหละครับ ทีนี้ในส่วนของอันผมกับบอสบิ๊กนี่ผมเห็นเล่าตั้งแต่เล่ามาแต่ฟินแลนด์ใหม่ๆผมเนี่ยพี่หนุ่ม
อ่า
ช่วงช่วงนั้นเหมือนร้องเพลงอยู่อุดร เนาะเหมือนเหมือนไปร้องเพลงอยู่บ้านดอกจานอยู่ซอยจินตคามซึ่งซึ่งบ้านดอกจานซอยจินตคามน่ะชมรมนาฏศิลป์บ้านดอกจานน่ะอยู่ติดกับบ้านของอันคุณย่าของบอส
อ่า อ๋อ
ช่วงนั้นที่
บ้านหน้าจานเหรอ
ใช่บ้านย่าจันอยู่ติดกำแพงติดกันกับบ้านย่าจันแล้วทีนี้ ช่วงนั้นบอสมามาอยู่เมืองไทยใหม่ๆก่อนที่จะเข้าไปอยู่วงวงอันแสงทองนะครับ ผมเห็นบอสมาตั้งแต่พุ่นแหละแต่ว่าบอสเล่าเล่าบริหูจักผมดอกแต่ว่าผมติดตามเล่าตั้งแต่เล่าเริ่มเฮ็ดอ่าโซเชียลเฮ็ดยูทูบ
แล้วเราเป็นวอสักหน่อยบอก
แม่นตั้งแต่เราเฮ็ด YouTube เหมือนกับเบิ้งแล้วมาตั้งแต่เราอยู่ฟินแลนด์หมดแหละแล้วเราผมก็เห็นแกนั่ง นั่งอยู่ข้างหลังสุดแต่ว่าผมเหมือนก็ ก็ยังบอบอหูจักเพื่อนปะไดแต่ว่าอ่านักร้องผู้หญิงที่อยู่ข้างๆเหมือนเขาสะกิดเอ้าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เท่านั้นผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เท่านั้นเอ้าบอกเอ้าเราขึ้นมาอยู่ผีได้ ผมก็เลยงง นางก็เลยบอกว่าบ้านนางกับอยู่ซอยกินอยู่ติดกับดีเดกำแพงบ้านดอกจันบ้านบ้านดอกจานบ้านพี่หวันพี่บอยเนี่ยโอ้สัมพ่อแมนสันดอกสัมพ่อเรามานั่งเบิงสันดอกแกมานั่งดูแป๊บหนึ่งแล้วแกก็ไปนะครับผมก็เห็นแวบๆสำคัญหลัก
เสียทั้งหมดแปดดวง
ครับแต่ว่าผมก็ได้มา เจอบอสบิ๊กมากขึ้นบ่อยขึ้นในช่วงหลังๆที่ผมมาอยู่กับพ่อสีจันทร์นั่นแหละครับพ่อสีกะแล้วก็ไปรับเชิญกับกลุ่มปิดของนาริตะไล่แน่ไปยามอ่าบอสผู้นั้นแน่นะครับก็มีโอกาสติดตามพ่อขับรถให้พ่อ ถือเสื้อดูแล อะไรเป็น staff ให้พ่อเวลาที่พ่อไปขึ้นกลุ่มปิดช่วยอของวงแสงทองแสงทองฟินแลนด์แล้วก็นาริตะไลท์นะครับผมก็ติดตามไปช่วงนั้นก็เจอบอสบ่อยขึ้นบ่อยขึ้นบ่อยขึ้นนะครับหลายๆงานงานขึ้นบ้านใหม่งานวันเกิดน้องนาริตะงานเปิดวงงานอย่างกับไปก็คือสวนกันกับบอสตลอด
อืม
บอสบอสแล้วก็แยบอยู่เด้
เออ ว่าไหน
ไม่ โอ้ยคือเมื่อไว้แท้ เออว่างๆก็มาเยี่ยมมายามแน่เพิ่นว่าเออ
เออ เออ เออ
ว่างๆก็มาเยี่ยมมายามแน่เพิ่นว่าโอ้ยสิอยากมาอยู่ครับผมผมต้องได้กลับครับผมขับรถในพ่อสนอก
เออ เออเออ
ครับแล้วก็ ไปเจอกันบ่อยขึ้นก็คืองานค่ายเนาะแล้วพี่หนุ่ม
อืม
เวลาบอสบิ๊กไปรับเชิญนะครับผมเคยถ่ายคลิปลงอยู่อยู่ในเพจผมนั่นแหละ
อืม
เวลาไปคอนเสิร์ตต่างๆผมก็จะเจอเจอตลอดเจอสวนกันตลอดกับบอสแต่แต่ไม่มีโอกาสได้นั่งคุยกันเนื่องด้วยความยุ่งยากของงานแล้วก็เวลาหลายๆอย่างนะครับเนาะก็คือมีแต่สวนกันไปสวนกันมาก็สวัสดีครับสวัสดีครับยิ้มให้กันสวัสดีครับไปเห็นกันบ่อยขึ้นมา
อืม
แต่แต่ก็ได้คุยกันจริงๆจังๆมากที่สุดก็คือ คอนเสิร์ต ยักษ์ Festival อยู่ที่ตลาดลองมาซีเออร์สมุทรปราการที่ปีที่แล้วที่ผ่านมานั่นนะครับก่อนที่ผมจะเข้ามาช่วยงานเบื้องหลังให้บอสนั่นแหละครับผมคือที่ไปที่มานะครับ คือที่ไปที่มาก่อนที่
นี่คือมองไปมองมา
มองไปมองมาก่อนที่จะได้มาอยู่กับโตเกียวมิวสิกถาวรนะครับผม นะครับตามที่พี่น้องถามนะครับ <laughs> ถึงไหนแล้วคอมเมนต์ผมลืมอ่านคอมเมนต์ครับผม
คุณเอาถุงขยะไปทิ้งเลย
หาเพลงแนวหมอลำอยู่ข้างหลังพี่หนุ่มอยู่หน้าห้องน้ำเหมือนมัดไว้อยู่หาเพลงแนวหมอลำม่วนๆปังๆแนวลูกเหวินครับผมครับ
เนี่ยฝรั่งมาที
แนวหมอลำครับผม สำหรับสายที่เหวินถนัดนะครับผมก็จะเป็น เพลงลูกทุ่งเพลงหมอลำนะครับลูกทุ่งอินดี้ลูกทุ่งภาคกลางบ้างที่เป็นสไตล์รถแห่รำวงนะครับแล้วก็หลักๆเลยที่ถนัดอีหลีก็คือลูกทุ่งหมอลำนะครับผมสไตล์ไอ้มนแค้นไอ้ไพ่ นะครับสไตล์พ่อสีจันทร์นะครับผม กะนี่นะครับผมลูกทุ่งหมอลำลูกทุ่งอีสานเท่าเนี่ยครับที่ที่ถนัดนะครับ อ่าก็ดูดูพี่หนุ่มทำงานไปนะครับ
เสร็จแล้ว
<laughs> ครับขอให้ปังๆนะคะขอบคุณครับ โอกาสและเวลาเหมาะสมมาแล้วค่ะขอบคุณครับ ลองเพลงให้ฟังหน่อยจ้า
ม้วนอีหลี
<coughs> เอายาฟ้าวหาก็แอมอยู่ หมอลำโบราณย่านคนว่าไม่ทันสมัย ก็แล้วแต่ตามใจได้ทุกทางบอกขวางเจ้า ดอกวาสนาเต่าคอยคืบคอยครานอ่านกระต่ายบ่ออก ไอ้คนกระจอกบอกได้สามคำ
ก็แล้วแต่นะ
ก็แล้วแต่
ก็แล้วแต่นะ
เบ้ยพอได้ปะครับ
ฮะ
มันอาจจะมี ไหลเหลือไหลเลิงบ้างเด้อพี่น้องเด้อครับคือ
อะไรคือไหลหรืออะไรหรือ
ไหลเหลือไหลเลิงก็คือไหลไปกับน้ำกับสายฝนนะครับผมนะครับคือยอมรับว่าก็ก็ยังคุมเสียงตัวเองไม่อยู่นะครับผมอันนี้คือต้องต้องขอยอมรับตามตรงแล้วก็ขอพูดตามตรงเลยว่าคือเหมือนไม่ได้มีโอกาสได้ขึ้นเวทีเลยแล้วก็ไม่ได้ค่อยได้ร้องเพลงเลยนะครับผมอันนี้ต้องขออภัยหลายๆครับแต่ถ้าเหมือนมีเวลาซ้อมได้ร้องต่อเนื่องนะครับผมเดี๋ยวคอมันอยู่เส้นเสียงมันอยู่เดี๋ยวเสียงเหมือนสิกลับมาอยู่ครับผมก็คือช่วงช่วงนี้คือเหมือน เพิ่งกลับมาจับไมค์ได้ร้องเพลงนะครับ ได้ขึ้นสองเวทีก็คือเวทีแรกที่เปิดตัวในโตเกียวลำโตเกียวลำซิ่งกลุ่มปิด special แล้วก็เปิดวงโตเกียวลำซิ่งอย่างเป็นทางการนี่คือสองเวทีที่เหวินเพิ่งได้ขึ้น เพิ่งได้ร้องเพลงนะครับ อันนี้คือต้องขออภัยพี่น้องหลายๆ เพราะว่ามันก็ยังจะมีความประหม่าแล้วก็ความไม่เต็มร้อยอยู่นะครับ
มาเป็นห้องกัน
อันนี้คือต้องต้องขออภัยหลายๆด้วยพี่น้องเด้อนะครับ แต่ก็
เปิดมานั่งเปิด
หลังจาก หลังจากเสร็จวงเปิดวงอีสานนครศรีเนี่ยเหวินซิมีเวลาหลายขึ้นกว่านั้นอยู่ครับพี่น้องที่จะได้เตรียมตัวตัวเองอย่างขมักเขม้นนะครับ
ที่ อันเปิดเปิดพวกอีสานนครศรีแล้วอันสิสิมีเวลาคือ
ครับ
อันไปเกี่ยวเข่าวันนี้
อ่าอย่าฝ่าว่า อย่าฝ่าว่าเกี่ยวเกี่ยวนี้น้ำท่วม นะครับ
หนูเอ็นดูน้องเหวินนะคะเอาไปเอ็นดูเนี่ยมุข่อยอยู่น้องกันยังวะ
ครับ ก็ตั้งแต่แรกเลยครับผมนี่ตั้ง
เออมุข่อยอยู่น้องกัน
ตั้งแต่ อีพี แรกเลยครับ
ใช่ก็คือ อยู่อยู่กับน้องคือตั้งแต่มาอยู่ขอนแก่นก็คืออยู่
ครับ
อยู่กันน้องกันตลอดแล้วก็เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่น้องกันตลอดเออ
ครับ
นะ ไม่ไม่ใช่อย่าใช้คำว่าเอ็นดูเลยมันสนิทกันเข้าเลยก็เข้ามาเอ็นดู
โอ้เห็นเห็นกันเขาเห็นกันพูดตั้งแต่อยู่
เออ ใช่